มาครับพาชมที่เทหนืดๆครับ โอ้โหหนืดจัด โอ้ ตอนนี้เจ้าฮีโน่มีอาการเครื่องรวมหนักมากนะครับผม ที่เทหนืดจัดเลยครับดู ดินน่วมมากครับ ผมสั่ง โอ้โหโหดจัดโหดจัด โอ้โห โอ้จมแล้วจังบีบฮะ
ของแท้ครับของแท้ของแท้
จมแล้วจังบีบแต่มาดิ
ตัวลงมาตัวลงมา
<laughs> ไปไป
แล้วดูเดือดดังที่แตก
เอา <laughs> ยังเนาะ ดับลงก่อน ยังว่าคือได้กินน้ำปั้นน่ะ แม่โคคือเหงาอยู่ผู้เดียว
เฮ้ยเฮ้ย
เดินหน้ามาเดินหน้ามา
มาดื่มเบียร์3 ขวดเด้อ เดี๋ยวตัวดังที่แตก นะตัวดังที่แตก
ไปต่อไปออกไปออก ขับเอาต๊อบขับเอา
เอา
เอาออกเอาออกเอารถออก ดึง ออกรถซ้ำนี่
หัว ต้องหลอก
โอ้ยซ้ำนี่ออกได้ หักโหมเกินไปนะครับคนเขาคนนี้เนอะ หักโหมเกินไป <laughs> บังคับกลางคืนมาหานอน
น้ำขึ้นก็มีนอนปนอน ถึงก็ลีนไล่เลียดดังออกเลยอ่ะ
<laughs> จุกในอกเลยดอกดิ
อ๋อพี่บ่ได้
ขอฟังขวาพี่ ขออีกฟังหนึ่ง
ฟังไหน
ฟังพี่ฟังพี่ฟังมันจม
ขอฟังได้ก็ได้อย่ากอกระสุน
กอหูแหนบ มุดเข้าไปกอหูแหนบ
เลียดดังออกคือปิงเลยสุบะ เที่ยงมาปะนี่
เที่ยงกว่า
งัดไปใส่นี่
เจ้าดิน
ว่าเราว่ายากจึงได้น้ำเหี้ย
<laughs> ว่าอย่างมาทวงไปข้างหน้านี่ โอ้ พ่อเบกี้ พ่อเบกี้ทวง
เอ้ยจำบ้านนั่น
ดันดีวะ
ไม่
บอกเติมน้ำใส่ได้ยัง จังแรง ดูกันยาวๆเลยครับผม โอ้โหติดหนักนะ พอดีลอยคันหนึ่งมาพอดีครับผม ดูมุมนี้ดูมุมนี้ เราไม่อยากเบือนครับเสียงเผาขาด
นี่เข้าใจนี่
บ้าน เสียงเผาขาดครับเราไม่ โอ้โหดึงกันโหดจัดเลย โอ้ใจเย็นใจเย็น เหยียบคันไป ดึงกันจังไหนบ่ให้ฮอดสัญญาณมันก็รถไถเร่งรถฮีโน่มาเร่งมาดิ ยิงขึ้นไปยิงไปเลย เดี๋ยวตัดไปตอนตัวแรงมาดีกว่า รถฮีโน่ออกไปแล้วครับ ตัวแรงเรากำลังมาครับไปรอรับตัวแรงดีกว่า อย่าให้รถไถดันรอ เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเจ้าอีซูซุมาแล้ว ตัวแรงแห่งปี โอ้โหถอยยาวด้วยนะ <laughs> เบิ่งมันใส่ดิน โอ้ยเอามายำทางบ่ โอ้ย ใส่มันยำทางว่ะซ้ำนี่ มึงใส่มายำทางหมอ โอ้ย ลูกพี่คอย
ไอ้แก เดียวบ่ จักยักตัก ทิปบ่ จักยักตัก
มึงสิได้ใส่หมอไว้เพิ่นเด้เที่ยวหนึ่ง
มึงได้หมอไว้เพิ่นเด้อเดี๋ยวนึงมึงงานหมอเต็มกองเลย
ใส่มายำทางว่าซ้ำนี่
จำทางดอกอีพอเจ้าไอ้ใส่จักตัก
ตักตัก
นักดาข่อยแล้ว
แรงขนาด ไปถอย195สู้ไปครับดูทางโอ้โหโหดจัด บีบแต่บอกรถเทไปไป โอ้ โหดพอด ถอยลงไปถอยลงไป โอ้ย รีดทางให้ดีโพด ผสมศักดิ์ศรี195โอ้กล่องเงี้ยอยู่เลย โอ้วาย ไปครับไปกินข้าวเที่ยงกันดีกว่าพักเที่ยงแล้ว
น่ะ มึงว่าหน่อยอยู่
ตั้งไหนมึงเท่ถมกล่องเก่ามันก็หลายทอนตัว โอ้ย ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ตั้งไว้เก่าหาพูด
จักโมงละ
11:30มาครับพามาชม195ครับ กับทางวุ้นวุ้น เหยียบแห้งโพด
เออเอาละ
เอ้า เหยียบโหดโพด พ่อแท้พ่อแท้เนี่ยนี่พ่อขาดเหยียบโหดโหด <laughs> โอ้ทางมันขดหนืดเลย โอ้สายไฟเดินมาเดินมาสายไฟ
สายไฟสายไฟสายไฟ วางลงก่อนวางลงก่อน
พอเดินหน้ามาปะนี่ ทางไหม เอาขึ้น เอาปื้มเลย โอ้ เอาเดินหน้ามา อย่า เอ้ยเหยียบโหดโพด้
โอ ว่าจำเนี่ย
โอ้ยเหยียบคอยกว่านี้เนี่ย ไป เหยียบคอยกว่านี้เนี่ย ไปซ่อมได้รถไถก็มี ถอยโหดโพดมาเป็นสีขาดเครื่องเลย ถอยคอยกว่านี้เนี่ยชิดตัวรถเนี่ย
ไม่ห้อง ไม่นั่งไม่
ไม่น่ามันเอาจะเกี่ยว
สาม
โอ้เออ
แล้ว
แล้วล่ะ
เจ้าเพื่อนเลี้ยว
ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ก็ตังผมด้วยกัน